จากนั้นฮะไปที่กศน.กันบ้างฮะทางกศน.อำเภอท่าบ่อร่วมกับกศน.อำเภอศรีเชียงใหม่เนี่ยนะฮะมอบวุฒิบัตรผู้ผ่านกิจกรรมค่ายสัมมนาวิชาการนะฮะแก่นักเรียนเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดนะครับของการศึกษาขั้นพื้นฐานครั้งที่ 1 ประจำปี 2556 ครับ ที่ห้องประชุมเทศรังสีนะฮะศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือว่ากศน.อำเภอท่าบ่อหนองคายนายอนุรัตน์ไทยตรงในอำเภอท่าบ่อฮะเป็นประธานมอบวุฒิบัตรผู้ผ่านกิจกรรมค่ายสัมมนาวิชาการพร้อมกล่าวให้โอวาทและก็กล่าวปิดค่ายสัมมนาวิชาการนะฮะแก่นักเรียนเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐานครั้งที่ 1 ประจำปี 2556 ครับทั้งนี้ฮะกศน.อำเภอท่าบ่อและกศน.อำเภอศรีเชียงใหม่เนี่ยนะฮะได้จัดค่ายสัมมนาวิชาการนะซึ่งเป็นเงื่อนไขในการจบหลักสูตรของการเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดนะฮะของการศึกษาขั้นพื้นฐานมาตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 22 มกราคมที่ผ่านมาแล้วนะฮะ เป็นเวลา 3 วันซึ่งตลอดระยะเวลาของการเข้าค่ายเนี่ยนะฮะนักศึกษากศน.อำเภอท่าบ่อและศรีเชียงใหม่เนี่ยได้ร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับมีการนำความรู้ที่ได้จากวิทยากรจากการศึกษาดูงานและกระบวนการจัดการเรียนรู้การผลิตข้าวคุณภาพสูงนะฮะ จากท้องนาสู่ครัวโลกนะครับณบ้านไร่ตำบลโพนทองอำเภอโพตากหนองคายนำมาปรับใช้กับตนเองและสังคมได้อย่างสร้างสรรค์ทีเดียวฮะ มีทักษะในการปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงดำเนินชีวิตที่ดีฮะอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขโดยมีนักศึกษารับมอบวุฒิบัตรผู้ผ่านกิจกรรมค่ายสัมมนาวิชาการจากกศน.ท่าบ่อจำนวน 43 ราย และก็กศน.อำเภอศรีเชียงใหม่จำนวน 19 รายทั้งหมด 62 รายครับ